ที่นี่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเล็กว่าเนี่ยฝนเนี่ยโหลงมาทางพื้นที่ภาคใต้เลยโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดพัทลุงก็เลยทำให้หลายๆจุดในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีน้ำท่วมนะคะเพราะว่าจังหวัดพัทลุงค่ะฝนตกหนักเกือบทุกพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณบนเขาบรรทัดค่ะปริมาณน้ำสะสมเนี่ยไหลบ่าลงมาตามน้ำตกนะคะเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งสัญญาณเตือนภัยให้กับชาวบ้านที่อยู่ท้ายน้ำให้รับมือกับน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากค่ะ
อืม ค่ะ
โดยจังหวัดพัทลุงเนี่ยแหละว่าฝนตกเกือบทุกพื้นที่เลยนะคะทางจังหวัดก็เลยสั่งทุกหน่วยเตรียมพร้อมรับมือน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินถล่มพร้อมสั่งการด้วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมอุปกรณ์พร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงโดยเฉพาะอำเภอที่ติดกับเขาบรรทัดที่อำเภอกงร้าอำเภอตะโมดอำเภอป่าบอนอำเภอศรีนครินทร์แล้วก็อำเภอศรีบรรพตซึ่งมีปริมาณน้ำสะสมบนภูเขาเนี่ยมีจำนวนมากแล้วก็น้ำในอย่างที่เห็น
อืม อืม
ไหลบ่าลงมาตามน้ำตกต่างๆอย่างรวดเร็วแล้วก็สีก็ไม่ใช่สีธรรมดาก็บอกว่าถ้าสีน้ำป่าเนี่ยมันจะมีสีแดงคุ้นสักนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
โดยก่อนเที่ยงของเหล็กว่าเนี่ยสัญญาณเตือนภัยน้ำป่าเขาบรรทัดที่ติดตั้งไว้กลางป่าเนื้อน้ำตกตวนแพรทองที่อำเภอศรีนครินทร์ประมาณ1โลเนี่ยที่ได้ติดตั้งลำโพงไว้ที่น้ำตกแล้วก็ที่บริเวณเกาะกลางรีสอร์ทมีการส่งสัญญาณเตือนเสียงดังไปทั่วบริเวณเลยนะคะเพื่อจะให้ชาวบ้านที่อยู่อาศัยใกล้เคียงได้ยินเสียงเตือนแล้วก็ให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำป่ากำลังมาแล้วแต่นั่นเป็นการเตือนครั้งที่หนึ่งหมายความว่าระดับน้ำจะไม่สูงเท่าไหร่ค่ะ
อืม แต่หากว่ามีเสียงดังเตือนคนที่สองค่ะระดับน้ำป่าเนี่ยจะสูงสุดค่ะแล้วก็พอสัญญาณเสียงเตือนคนที่สามเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ไทยน้ำที่หมู่หกบ้านตูนหมู่ที่เจ็ดบ้านค้ามแล้วก็หมู่ที่แปดลำซินเนี่ยนะอำเภอศรีนครินทร์ค่ะจะต้องแคบเตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันค่ะขณะเทพื้นที่อำเภออื่นๆของจังหวัดพัทลุงนั้นค่ะตอนนี้เนี่ยก็มีสภาพฝนตกหนักนะเทราบลุ่มเนี่ยเริ่มมีน้ำท่วมขังโดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอเมืองพัทลุงค่ะฝนตกตั้งแต่เช้าของหลกว่านะมาจนถึงตอนนี้ก็ยังฝนตกไม่หยุดค่ะดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยริมเชิงเขาในทุกอำเภอที่เป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันเนี่ยน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มเนี่ยให้ระมัดระวังเป็นพิเศษโดยทางจังหวัดพัทลุงค่ะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยออกติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องพร้อมกับจัดทีมปฏิบัติการและก็เครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าประจำพื้นที่เสี่ยงเลยนะคะเพื่อจะเข้าเผชิญเหตุแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีที่เกิดภัยนั่นเองค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
รวมถึงขอให้พี่น้องประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศเนี่ยแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยอย่างเคร่งครัดนะคะ
นั่นแหละนี่คือเป็นสัญญาณแจ้งเตือนจากน้ำป่าบนเขาบรรทัดที่มันไหลลงมารวมกัน
อืม ใช่ค่ะ
กับน้ำตกต่างๆก็เลยทำให้พื้นที่เขตเมืองที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำบางแห่งเนี่ยน้ำมันไหลไม่ทัน
อืมน้ำท่วมดี
ก็เลยมีน้ำท่วมผิวจราจรถึงหมดสถานการณ์ตอนนี้ไม่รู้เป็นผือมัง